เออที่แรกมันปวดปวดไหลใช่ไหมคะพอดีน้องเขาอ่ะแนะนํามาว่ากินยาตัวนี้อ่ะดีมากๆเลยก็ลองเขาลองกินดูว่ามันจะเห็นผลไหมกระปุกแรกก็มันกินได้30วันเดือนหนึ่งใช่ไหมคะเดีนี้พอหมดไปกระปุกหนึ่งก็รู้สึกว่าเออมันเห็นผลตอนนี้กินกระปุกที่สองก็จะหมดเดือนที่สองแล้วค่ะเดือนที่สองแล้วอ่ะเดือนที่สองแล้วก็แล้วปวดตรงไหนพี่ มันปวดตรงไหล่ไหล่นี่ยกไม่ขึ้นเลยไหล่นี่ยกไม่ขึ้นเลยแล้วก็ทีแรกไปให้คนนวดพอไปให้คนนวดแล้วมันก็ไม่หายเลยพอดีเพื่อนเขาแนะนําว่าให้กินยาตัวนี้เป็นไหล่ติดอะไรเงี้ยเหรอะใช่มันแบบเหมือนจมอ่ะเหมือนแบบ<อ>เส้นมันจมอ่ะตอนนี้ยกได้ไหมคะตอนนี้ยกได้เวียงแขนได้แล้วระ<อ>บายเมื่อก่อนยกไม่ได้เมื่อก่อนนี้<อ>เพราะว่าป้าเป็นคนที่ว่าใส่เชยืดเ<อ>ขาถอดเชือยืดโอ้ยถอดไม่ได้ต้องให้มีคนช่วย แต่ตัวน,นี้ถอดได้อะไรได้ได้ยกขึ้นก็ได้ยกขึ้นก็ได้เ<ม>หวีห่ยงแขนได้แล้วเนี่ยตอนนี้ดีมากเลยอ่ะขอแนะนําว่ายาตัวนี้เนี่ยถ้าใครได้ทดลองใช้หรือทดลองกินดูนะเห็นผลนี่ไม่ได้โฆษณานะเพราะว่าได้กับตัวเองเลยชื่อพี่อะไรครับเนี่ยค่ะชื่อพี่อะไรครับนงรักค่ะ่นงรักแต่ก่อนที่มันเป็นเนี่ยเป็นมานานแค่ไหนครับพี่เป็นมานานก็ประมาณสักห้าหกเดือนแล้ว ไหลปิดสะบับลมสะบับ<ม>สะบลมก็ไปให้เขานวดไปให้เขานวดจับเส้นก็ไม่หายอคืคิดว่ามันเกิดจากอะไรพี่สาเหตุที่ทําให้เราเป็นแบบนี้เมืม่อก่อนนี้แบบที่บ้านอยู่น้ํามันไม่ไหลเราก็เลยแบบว่าไปหิ้วน้ําใส่ตุ่มไงคือไปขอน้ําข้างบ้านเขาว่ามีฟัม๊ม้าบ้านเราไม่มีฟั๊มไปขอน้ําข้างบ้านใส่ออกระป๋องน้ำเลยนะใช่หิ้วอย่างเงี้ยหิว้วมันก็เลยเจ็บเป็นเลยเป็นเลยเป็นแล้วจะนว่า ไปหามหมอเขาแนะนําให้ไปหามหมอแบบบีบแบบเส้นมันจมไง,ง,งก็ไปหามหมอห,อหอมอก็ครั้งหนึ่งมันก็ไม่หายมันก็ไม่หายไม่หายก็จะทํายังไงได้ก็เลยปรึกษากับเพื่อนเพื่อนเขาก็เลยบอกว่าให้ให้กินยาลองยาตัวนี้ดูว่าเขาลองกินดูก็เลยเขาลองกินดูก็ผกม,มันกินได้เดือนหนึ่งใช่ไหมคะสามสิบวัน ก็ลงกินกระปุกหนึ่งก็เออกระปุกหนึ่ง,ก,ออก,ก,งก็ผ่านไปก็ดีเนี่ยก็เลยสั่งเดือนนี้เดือนที่สองกินเดือนที่สองแต่ยังไม่หมดมันก็เลยค่องชั่วเดือนนี้เนี่ยยกแขนได้แล้วเมื่อก่อนยกไม่ได้แฝ่งไม่ได้เลยอะ่ะยาตัวนี้ดีมากเลยขอแนะนําเลยนะป้าขอแนะนํเลยยาตัวนี้ดีดีมากๆเลยค่ะ